ไปเลย you go first เลย ไปก่อนเลยครับ ครับผม ถ้าจะได้จูง สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารนะฮะ อังคารที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพาโนรามานะฮะ พาโนรามาวิวนะฮะ panoramic view นะครับ เส้นทางก็ประมาณนี้นะ ก็เส้นทางหลังฝนตกเนาะ วิวก็คล้ายๆ วิวคล้ายๆทูฮัทนะ แต่ตอนนี้ผมเดินนะ เพราะปั่นไม่ได้นะ ตอนนี้เดินนะ เดิน walking เลยฮะ ปั่นไม่ได้นะครับ เดินเลยครับ เดิน เพราะว่าไม่สะดวกนะ ในการจับโทรศัพท์ เดินเข้าไปแล้วกันนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไร ได้เหมือนกัน เดินครับ เดิน ก็มาเส้น สี่ศูนย์สองสี่ นะครับ ขวามือก่อนถึงทูฮัทนะ จะมีร้านค้า จะมีร้านค้า มีปั๊มน้ำมัน แล้วเลี้ยวขวานะครับเนาะ เลี้ยวขวา booking เข้ามาเลยนะครับ ก็สภาพถนนก็เลี้ยวอย่างนี้นะ แต่ผมปั่นไม่ได้ ต้องจูงเอา เพราะว่าไม่มีความสามารถนะ มือหนึ่งถือกล้องนะ มือหนึ่งถือจักรยานเห็นไหมครับ เข้ามา ปั่นไม่ได้ครับ ก็เดินเอาครับ เดินมานะ เข้ามาก็ สี่ศูนย์สองสี่ แม่ฮ่องสอนนะ สี่ศูนย์สองสี่ แม่ฮ่องสอน สี่ศูนย์สองสี่ แม่ฮ่องสอนนะ อ่า เส้นท่าปาย โป่งน้ำร้อนท่าปาย อ่า วัดพระธาตุแม่เย็นนะ หลัง เส้นหลังนะครับนะ เส้นหลัง ก็เข้ามา ก็สภาพก็จะประมาณนี้ถนนนะครับ อ่า พาโนรามาวิวนะ อ่า ปาย panoramic view นะครับ ก็เล่นขี้โคลนหน่อย แล้วกัน ก็รถยนต์ก็ four wheel น่าจะเข้ามาได้นะครับ four wheel หรือว่ารถเก๋งก็น่าจะเข้ามาได้อยู่นะ เราใช้เกียร์ low เข้ามานะครับเนาะ Panoramic พาโนรามา sunset นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นพม่านะ เราก็จะมองเห็นนะ ก็พาเข้ามา ก็เพื่อนกันนะ ก็มาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเนาะ ซึ่งเราเข้ามานี้ก็ น่าจะมีกิจกรรมให้ทำนะครับ มาถึงก็ถ้าตรงไปก็ลงไปดูแม่น้ำปายนะ ถ้าเลี้ยวขวาก็ลงแม่น้ำปาย ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ปาย sunset พาโนรามาเข้ามาเลยนะครับ มี live music ให้ดูด้วยนะ อาหารราคาถูกนะครับ วิวหลักล้านนะ คนน้อยๆนะ คนน้อยๆนะครับ อาหารหลักร้อยเลยฮะ วิวหลักล้านเข้ามาเลย เต็มที่เข้ามาเลยครับ ก็จะเห็น ฝั่งนู้นก็เป็นวิวแม่น้ำปายนะครับนะเข้ามาดูได้เลย ผมไม่จอดแถวนี้นะครับผมไปจอดบนลานเลย เพิ่งจากร้านมา ก็ เป็นสิ่งที่ควรแนะนำมานะมาเที่ยวปายก็จัดเลย ปาย Sunset Panoramic View นะครับ ก็จะมี live music นะ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูว่ามันมีที่ไหนบ้างนะครับ ก็ นานๆมาแวะเยี่ยมเยียนเพื่อนฝูงกันสักทีนะ ก็หลังจากฝนตกเห็นไหม ดินถล่มน้ำป่ามา สังเกตครับ แถวนู้นเป็นไร่ข้าวโพดท่วมหมดตอนนี้แห้งหมดแล้วนะฮะ แห้งหมดละ มาถึงก็ ผมก็จะเดินไปเส้นนี้นะ นี่มา ครั้งก่อนมาขี้โคลนเต็มเลยครับ อันนี้มาก็น่าจะเต็มเหมือนกันแต่ผมจูงจักรยานเข้ามานะครับ ใจรักครับใจรัก เข้ามาเลย มาดูบรรยากาศ sunset สวยๆที่หนึ่งเหมือนกันครับแต่ว่าทางเข้าค่อนข้างยากเนาะลำบากมากแต่ถ้าหลังฝนตกแล้วคงดีขึ้นนะ ฝนตกแล้วคงดีขึ้นก็ไปดู บรรยากาศนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจอดตรงนี้แล้วกันนะ จอดตรงนี้ จอดตรงนี้เดี๋ยวจะดู super view ให้ดูนะ ปึ๊บจอดตรงนี้แล้วกันจอดได้ไหมตาม ได้ ตรงนู้นเป็นบริเวณ ไร่ข้าวโพดนะซึ่งก็ นู่นแม่น้ำปาย เห็นไหมครับ เห็นแม่น้ำปายไหมครับ ปีที่แล้วน้ำท่วมนะครับเนาะ ก็ มาดู วิถี ชีวิตชาวดอยนะ บนชนบทนะครับเข้ามาดูได้นะครับสามารถ entry ได้เลยครับ Welcome to uh, Pai Panoramic View uh, for the sunset within Pai แม่ฮ่องสอน Princess. Uh, come on come on let's go now and this go time for the sea Pai River and everything the pop uh, con con planet it is go die over there is Myanmar over there is Pangmapa and over, over there is Doi Tong. Welcome to uh, the cool season and this right Pai sunset panorama. Welcome welcome ก็ขอยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเนาะ ก็เข้ามาเที่ยวได้นะ ทั้งไทยทั้งเทศได้ด้วยเลย ห้ามโดดนะครับ no jump no jump today นะ บรรยากาศก็โอเคนะ ฝั่งโน้นเป็น True Hut นะครับ ฝั่งโน้นเป็น True Hut ฝั่งโน้นเป็น True ไปดูได้ ตรงโน้น ก่อนถึง True Hut นิดเดียว แต่ว่า ก็ใครจะมา private ก็ private ได้เลยนะครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับ สามารถ entry ได้เลยนะ เดี๋ยวเราลองชมวิวดูนะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ผมยังผมยัง ไม่เป็นไร ผมยังครับ บ่ซีเรียสครับ ก็ entry ได้เลยนะครับ เพื่อนกันร้านนี้เพื่อนกันเนาะเข้ามาดูได้เลยนะ ท่านที่สามารถ book in ก็ book in เข้ามาได้เลย บรรยากาศสวยๆนะครับเนาะ อาหารอร่อยเนาะอาหารอร่อยนะครับ This menu this menu by Diving Tour and together and yes for next sen we can we can relax at this this that side and Pai panoramic. Welcome to Pai. ก็เข้ามาได้นะครับ บรรยากาศดีๆ สวยๆ งามๆเลยนะครับเนาะ อ่าบรรยากาศที่สวยงามนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็หลังฝนตกกันเนาะสภาพ อ่าการฟื้นฟูก็ยังทำอยู่นะทำอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ มาดูวิว sunset วิวนี้นะฮะ สุดยอดแล้วครับ โอเค ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ Welcome to Pai สำหรับคลิปนี้ก็ยินดี ต้อนรับทุกท่านนะครับ Pai Panoramic Sunset View นะครับ Thank you.